นี่คือ 5 ข้อสำคัญที่คนสำเร็จที่ทำงานออนไลน์มักมี ก่อนไปฟังอย่าลืมกดติดตามเพจ TTD ด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะ 1. คนสำเร็จทำงานออนไลน์มักวางแผนอย่างรอบคอบและเตรียมความพร้อมให้ดีก่อนเริ่มต้น จัดการกับความท้าทายและสิ่งไม่คาดคิดได้มากขึ้น 2. มีความตั้งใจและพยายามเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างความสำเร็จในงานออนไลน์ คนสำเร็จมักมีความมุ่งมั่นและพยายามทำให้งานดำเนินไปได้ด้วยความสำเร็จ 3. เนื้อหาเป็นปัจจัยสำคัญในการดึงดูดผู้ติดตามและลูกค้า คนสำเร็จมักสร้างเนื้อหาที่มีคุณค่าและน่าสนใจเพื่อเชื่อมต่อและสร้างความไว้วางใจในกลุ่มเป้าหมาย 4. ความเป็นคนที่ไม่หยุดเรียนรู้และพัฒนาตนเองเป็นลักษณะของคนสำเร็จ การปรับปรุงทักษะ ความรู้ และการเรียนรู้จากประสบการณ์ช่วยเพิ่มโอกาสในการเติบโต 5. ความสัมพันธ์ที่ดีและความน่าเชื่อถือเป็นพื้นฐานสำคัญในการทำงานออนไลน์ คนสำเร็จมักสร้างความเชื่อถือ